กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนะครับผมก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตเซตใหม่กันนะครับผมที่คาดว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับผมต่อจากเอ่อต่อจากกิจกรรมใหญ่ไททันนั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ยืนยันไปแล้วนะครับผมว่าเซตไททันเนี่ยมันจะมาในวันไหนนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมด้วยนั่นเองนะครับผมน่าจะมีโหมดเกี่ยวกับไททันมาด้วยนะครับผมนะจะมีของทั้งของสายฟรีนะครับผมแล้วก็ของสายเติมนั่นเองนะครับผมนะจะมีอะไรบ้างก็ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็ไปดูได้นะครับผมในคลิปล่าสุดของผมนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีข่าวแว่วมานะครับผมที่ผมได้ประกาศไปคลิปที่แล้วว่าโคโน่จะโดน nerf ใน patch หน้านะครับผมก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับผมว่าโคโน่จะโดน nerf ใน patch หน้านะครับผม nerf มาก nerf น้อยเนี่ยต้องมาดูกันอีกทีนะครับผมนะท่านผู้ชมครับแล้วก็วันนี้นะครับผมเห็น จี เอ็ม นะครับผมฝากมาโปรโมทนะครับผมเกี่ยวกับเอ่อ live action นะครับผมคือตอนนี้เนี่ย Free Fire ได้ทำหนังสั้นออกมานะครับผมเป็นเกี่ยวกับเอ่อ live action นะครับ live action ของที่มียาย่าเล่นด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นดาราเอ่อสาวสวยนะครับผมที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับผมนะแล้วผมก็ไปดูมาแล้วด้วยนะครับผมนะลงไปเมื่อบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับผมสำหรับใครที่อยากดูเต็มๆเนี่ยก็ไปดูที่ช่อง Garena Free Fire Thailand นะครับผมใน YouTube ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมเราจะมาอัปเดตเซตกระต่ายกันนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเสื้อมันเท่มากๆนะครับผมเสื้อมันจะเป็นสีแบบเอ่อสีออกสีเหลือบนะครับผมสีเหลือบก็คือสีที่มันแบบว่าสีสามมิตินะครับผมนะถ้าใครแบบเล่นรถเนี่ยน่าจะน่าจะทราบกันอยู่นะครับผมนะเป็นรถสีเหลือบสีไทเทเนียมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมนะแล้วก็กิจกรรมเก่าผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมนะก็เป็นสุ่มเอา Ice Wall เอฟ ที พี ด้วยนะครับผมก็เป็นเซตของ Skyler นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันแล้วก็กิจกรรมใหม่ในวันนี้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมนะก็เป็นชุดนะครับผมที่อยู่ใน Go Royal ของเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟลาตินนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็มีให้เรากดเปลี่ยนกระสุนเป็นกระสุนสีทองนะครับผมซึ่งก็จะได้ของ rare ในวงเลยนั่นเองนะครับผมถ้าหากเป็นกระสุนสีเงินก็จะได้ของรอบนอกด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่เป็นกระสุนสีทองไปเลยแล้วกันนะครับผมยิงไปอ่าจัดไปครับผมหนึ่งลูกหนึ่งลูกอะไรล่ะ <laughs> กัปตันบูย่านะครับอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมครั้งต่อไปโหสี่ร้อยสี่สิบเก้าเพชรท่านผู้ชมอย่างแพงนะฮะผมบอกเลยนะฮะโอเคจัดไปได้เป็นโอ้โหตัวสุ่มอีโวห้าใบค่อนข้างที่จะไม่คุ้มเลยนะครับผมนะเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าโอ้โหโคตรแพงนะฮะ โอเคได้ชุดใหม่มาแล้วนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้หมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะรอบสุดท้ายก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยดีกว่าโอเคไหมคือมันเข้าหรือยังเนี่ยหรือว่าต้องออกเข้าใหม่นะครับผมน่าจะต้องออกเข้าใหม่นะครับผมนะผมจะออกเข้าเกมใหม่สักครู่นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ออกเข้าเกมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมากดรับกันที่จดหมายตรงนี้เลยเอากดผิดนะฮะ <laughs> เอากดผิดอีกแล้วนะฮะโหปุ่มมันเล็กเหลือเกินนะครับผมนะโอเคจัดไปนะครับผมได้มันแล้วนะครับผมเป็นชุดที่สามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าพิเศษมากๆเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้พิเศษขนาดนั้นหรอกมันก็เคยมีมาแล้วแหละนะครับผมนะนั่นแหละนะครับผมโอเคก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยเป็นเซตนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงยังเฟี้ยวนะครับผมก็เดี๋ยวลองใส่กับตัวผู้หญิงให้ดูแล้วกันนะครับผมนะขอเป็นตัวเอ่อเคลลี่แล้วกันนะครับผมนะสัก ครู่นะท่านผู้ชมนะเอ่อ
I love feeling the wind in my
เคลลี่นะครับผมก็เดี๋ยวลองใส่เลยแล้วกันนะครับผมนะเป็นเซตนี้เลยเน่เป็นไงก็ใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับผมรูปทรงของชุดก็จะเปลี่ยนไปตามเพศนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็กิจกรรมที่เรายังไม่ได้เล่นกันก็จะมีตัวตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นกล่องสุ่มนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เอากลับมาขายแบบไวมากๆเลยนะผู้ชมคือมันเพิ่งอ่าเพิ่งเอาออกไปนะครับผมก็เอากลับมาแล้วนะครับผมนะกลับมาพร้อม skin อ่าเจ้าตัวเฮ้ยทอมสันบวกอัตราในการยิงนะผู้ชมคือตัวสีเหลืองเนี่ยที่เป็นเอ่อที่เป็นตัว skin สีม่วงนะครับผมก็บวกระยะสองความเร็ว reload หนึ่งนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะเพราะมันเป็นปืนกลเบานะครับผมถ้าใครแบบชอบนะครับผมสายชาร์จแบบใกล้ๆเลยนะผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่าทอมสันมันก็ลั่นไวนะครับผมแล้วก็สายลากหัวเนี่ยผมว่าไม่น่าพลาดเลยนะครับผมสายลากหัวเนี่ยลั่นไวถือว่าสำคัญมากๆนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาสุ่มแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอไปสุ่มเจ้าตัวนี้ก่อนเป็น Ice Wall นะครับผม เอ็ม ที พี นั่นเองนะครับผมนะเปิดป้ายได้แต่โทเค็นมาอีกแล้วนะฮะเปิดป้าย โทเค็นโทเค็นมันมีแต่โทเค็นหนึ่งเหรอวะท่านผู้ชมทำไมมันมันมันเกลียจัง <laughs> ทำไมมันเกลียจังอ่ามันมีโทเค็นสิบด้วยไม่ใช่เหรอทำไมมันออกแค่โทเค็นหนึ่งวะเนี่ย โอ้โทเค็นห้าออกครับผมโอ้โทเค็นออกยากเหมือนกันเนี่ย เอามาเอามาเดเอามาเดแล้วกางเกงมาแล้วครับผมกางเกงมาแล้วครับผมยังไงจังหวะนี้กางเกงมากางเกงมาแล้วกางเกงมาแล้วอย่างอื่นต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้รองเท้ามาแล้วครับผมรองเท้ามาแล้วนะฮะ รองเท้าอืมแลกไปเลยด้วยกันนะฮะจัดไปครับผมหนึ่งร้อยสี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับผมในส่วนชุดเซ็ตนั่นเองโอเคได้มาแล้วนะฮะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราเหลือไอซ์วอลแล้วก็ของต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มไปอีกสักห้าครั้งละกันนะครับผมนะมาจัดไปครับผม สองครั้งอ่าจัดไปครับผมสามครั้งโอเคสี่ครั้งครับผม อ้าวกดผิดนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่สี่ครั้งนะครับผมนะ ห้าครั้งโอเคเราได้มากี่อันแล้วล่ะอุ้ยเราได้กล่องมาด้วยนะครับผมกล่องศพมาด้วยนะฮะ ก็เราแลกอีกเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นไอซ์วอลแปดสิบนะฮะผมก็จัดไปโอเคได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นตัวบอร์ดใหม่นั่นเองนะครับผมสิบโอเคจัดไปนะครับผมน่าจะครบแล้วนะครับผมไม่น่าจะมีของใหม่แล้วนะฮะ โอเคก็เราสุ่มมาแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ใครอยากสุ่มก็ลองไปสุ่มดูนะครับผมก็เดี๋ยวลองสุ่มดูสักสิบครั้งแล้วกันนะครับผมให้ดูว่ามันออกยากหรือออกง่ายนะฮะ โอเคจัดไป ทอมสันโอเคก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผมนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของ Ice Wall นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะ Ice Wall Ice Wall Ice Wall ใหม่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรนะครับผมเป็นสีดำทองนั่นเองแบบนี้เลยนะครับผมนะเนี่ยเป็นไงเวลาถือก็เป็นแบบนี้นะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในส่วนของเซตกระต่ายกันเลยนะครับผมว่ามันจะมีของรางวัลอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นแบนเนอร์นั่นเองนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นของฟรีด้วยนะครับผมนะเขาเขียนอยู่นะครับผมว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมน่าจะเป็นเทศกาลไข่อีสเตอร์นั่นเองนะครับผมนะก็มีโปรไฟล์แล้วก็หมวกตัวนี้ด้วยนะครับผมหมวกตัวนี้ก็สามารถนะครับผมใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นหมวกกระต่ายนะครับผมแต่ว่าจะเป็นแบบกระต่ายแบบเถื่อนๆหน่อยนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นเวลาผู้หญิงใส่นะครับผมก็จะเป็นออกแนวประมาณนี้เลยนะครับผมมีหมวกนะครับผมเหมือนกับด้านหลังของหมวกนี่เป็นหัวกระต่ายนะครับผมนะแล้วก็มีหูฟังให้ด้วยนั่นเองนะครับผมเน่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมท่านผู้ชมหมวกกระต่ายตัวนี้นะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นกล่องด้วยนะครับผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นกล่องอะไรนะครับผมนะกล่องของรางวัลพวกนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในกล่องนี้ก็เป็นได้นะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นร่มนะครับผมเป็นร่มลายกระต่ายแบบนี้เลยนะครับผมเน่เป็นไงอย่างเฟี้ยวนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นหมวกที่เขาบอกว่าน่าจะใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นหมวกแบบนี้เลยนะครับผมเน่เป็นไงอันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ผู้หญิงใส่นะครับผมก็เหมือนกับเป็นกระต่ายสีดำนะครับผมนะแล้วก็มีหูแบบแหลมๆเหมือนกับเอ่อตัววัวเลยนะครับผมนะ <laughs> จะบอกอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะแต่มันไม่ดีนะครับผมนะเอาเป็นตัววัวดีกว่านะครับผมเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยครับผมในส่วนของหมวกอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ชุดนี้นะผมจำไม่ได้ว่ามันเอาเข้ามาหรือยังนะครับผมในกิจกรรมของโครโนนะครับผมนะแต่อันนี้เขาก็นำเสนอว่ามันอาจจะเป็นชุดนี้ที่มาเอ่อมากลับมาถ้ามาแล้วมันก็อาจจะกลับมาอีกนะครับผมถ้ามันยังไม่เข้ามามันก็น่าจะเข้ามาพร้อมกับไอ้พวกนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นชุดเซตประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นชุดเซตกระต่ายอวกาศนะครับผมย้อมสีเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยเห็นกันเลยนั่นเองนะครับผมคือมันย้อมสีหลายรอบมากนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็น airboard นั่นเองนะครับผมก็เป็น airboard นะครับผมลายของเจ้าตัวผู้ชายที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นหน้าของเจ้าตัวผู้ชายแล้วก็จะมีออร่าสีม่วงด้วยนะครับออกมาจากบอร์ดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็น skin รถกระบะนั่นเองนะครับผมเป็น skin น่าจะเป็นเอ่อ skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมนะก็เป็น skin ระดับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมลวดลายก็จะเป็นออกแนวประมาณนี้เลยนะครับผมเขียนว่าอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะ N A N อะไรสักอย่างนะครับผมนะใช่ไหมหรือว่ามันเป็นลายของมันนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเจ้า skin รถกระบะนั่นเองครับผมนะก็เป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมก็ยังไม่เห็น skin รถกระบะคันไหนมีเอฟเฟกต์เลยนะครับผมนะก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมนะว่าจะมีอีกหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นชุดเซตผู้หญิงนะครับผมเป็นชุดเซตของที่ rare ที่สุดในนี้นะครับผมที่เป็นชุดเซตผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนะคือมันจะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวผู้หญิงนะครับผมแยกได้ทั้งหมดอ่าห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมนะก็จะมีหน้ากากกระต่ายนะครับผมที่มีหูกระต่ายด้วยแล้วก็ทรงผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะทรงผมจะเป็นสีม่วงนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะแล้วก็ ในส่วนหน้ากากนะครับผมก็จะเป็นหน้ากากสีขาวแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีหูกระต่ายสีฟ้านะครับผมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ธีมสีเนี่ยจะเป็นสีแบบว่าขาวม่วงฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีสีดำแทรกนิดหน่อยนะครับผมให้มันดูแบบดุๆนิดนึงนะครับผมนะเออนั่นแหละนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีแบบว่าด้านหลังจะมีเป็นสายสะพายด้วยนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมนะอย่างเท่เลยนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นของแจกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับผมเพราะมันเป็นของกิจกรรมไงนะครับผมเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยกางเกงก็จะเป็นอ่ากางเกงแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกางเกงขาสั้นนะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นรองเท้านะครับผมที่จะเป็นรองเท้าแบบว่าสีขาวนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดเซ็ตผู้หญิงที่เป็นเซ็ตใหญ่นะครับผมของเซ็ตกระต่ายตัวนี้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เอ่ออย่างถัดไปนะครับผมอย่างถัดไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมน่าจะเป็นกระเป๋านะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเวลาใส่แบบว่ารวมๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับผมเป็นกระเป๋ากระต่ายนั่นเองนะครับผมเป็นสีม่วงดำนะครับผมตัดกับสีฟ้านั่นเองออกแนวแบบเถื่อนๆดิบๆหน่อยนะครับเหมือนกระต่ายผีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเรียงตามนี้เลยนะครับผมเลเวลหนึ่งเลเวลสองและก็เลเวลสามนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเจ้ากระต่ายแล้วก็มีหมวกเหมือนกับนักมายากลเนี่ยอยู่บนหัวด้วยนั่นเองนะครับผมหูกระต่ายก็จะมีอ่าคนละสีกันนะครับผมเป็นสีดำแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะครับผมต่อไปก็จะเป็นกล่องศพนะครับผมเป็นกล่องดวงใจนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นรูปหัวกระต่ายแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงออกแนวแบบกระต่ายแบบ tactical นิดนึงนะครับออกแนวทันสมัยหน่อยนะครับผมแล้วก็ skin ปืนถัดไปนะครับผมจะเป็น skin ปืน เอ็ม สิบสี่ นั่นเองนะครับผมตัวนี้คาดว่าน่าจะมาในตู้สุ่ม skin ปืนนะครับผมนะก็จะเป็น damage บวกหนึ่งนะครับผมระยะบวกสองแล้วก็ความเร็ว reload ลบหนึ่งนั่นเองครับผมแล้วก็เป็น skin เอ็ม สิบสี่ นะครับผมยิงเร็วอยู่แล้วนะครับผม patch นี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมแล้วก็บวก damage ขึ้นมาอีกแล้วก็บวกระยะขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับผมยิงไกลคือแรงจัดๆเลยผมบอกเลยนะครับผมนะแต่ว่าลดความเร็วในการ reload นะผมมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญเกี่ยวกับกับ เอ็ม สิบสี่ เท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่าแบบว่ามันไม่ใช่ปืนกลนะครับผมนะเริ่มพูดเริ่มพูดแบบติดๆขัดๆแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมเป็นแบบสายฟ้านั่นเอง skin ต่อไปนะครับผมคาดว่าจะเป็น skin ปืนรองนะครับผมมากลับมาในกล่องนั่นเองนะครับผมนะก็เป็น skin ปืนพาราฟอลนั่นเองนะครับผมก็เป็นอ่า status นะครับผมบวก damage หนึ่งนะครับผมบวกแม่นยำหนึ่งแล้วก็ลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็ต่างจาก skin ปืนหลักนะครับผมที่จะมีบวกระยะมาสองนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบวกแม่นยำขึ้นมาหนึ่งแทนนะครับผมนะก็เป็น skin ปืนแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นออกแนวสีม่วงนะครับผมเหมือนกับเจ้าตัวปืนหลักเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ damage อ่าบวกมานะครับผมนะแล้วก็บวกแม่นยำมานั่นเองนะครับผมลบความเร็ว reload นะครับผมเนาะแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับผมเป็นของ rare ที่สุดในเซตนี้แล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะ rare มากๆเลยเพราะว่าเสื้อมันเป็นสีเหลือบนะครับผมมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมถ้าเป็นเสื้อเนี่ยก็ออกเป็นแบบผ้ามันๆลื่นๆอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นผ้าแบบมันเป็นเหมือนเหมือนแบบว่าพลาสติกครอบแล้วก็เป็นลื่นๆเลือกสีเลื่อมเลื่อมตาอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นสีออกแนวแบบสีไทเทเนียมนะครับผมสีม่วงไทเทเนียมเลยนั่นเองนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมแยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมชิ้นแรกจะเป็นหมวกคลุมแล้วครับผมแล้วก็มีหูกระต่ายแล้วก็ชิ้นที่สองจะเป็นแมสปิดปากนะครับผมคือชุดใน patch เนี้ยคือมีแบบว่าแมสปิดปากเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมอาจจะเป็นช่วงโคโรนาไวรัสด้วยก็ได้นะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมอย่างที่พูดไปนะครับผมว่ามันจะเป็นเสื้อที่สามารถเปลี่ยนสีแบบว่าสีเลื่อมตาได้นะครับผมก็ออกแนวแบบแสบตานิดนึงนะครับผมนะ นี่พอหมุนไปมันก็จะเป็นเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมเหมือนสีเหลือบนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีสายสะพายนะครับผมเป็นแครอทเหมือนระเบิดแครอทอยู่ด้วยนะครับผมบนอ่าบนหน้าอกเลยนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของกางเกงก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับผมก็เป็นเหมือนกางเกงธรรมดานี่แหละนะครับผมเนาะก็เป็นเซตที่น่าจะแรงที่สุดในเซตนี้แล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นเทศกาลไข่อีสเตอร์ของปีนี้นะครับผมคาดว่านะนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมกระต่ายนั่นเองนะครับผมโอเคครับผู้ชมเลยนะก็จะเป็นในส่วนของเจ้าเซตกระต่ายนั่นเองนะครับผมที่คาดว่าจะเป็นกิจกรรมต่อจากกิจกรรมไททันที่จะมาในปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากดูของรางวัลเต็มๆนะครับผมของเซตไททันว่ามีอะไรบ้างเนี่ยผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับผมน่าจะลงไปหลายรอบแล้วแหละนะครับผมนะก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
และเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในดวง
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมดูในส่วนของ live action นะครับผมบอกเลยเลยว่าโคตรจะมันนะครับผมเป็นหนังสั้น Free Fire ดีๆนี่เองนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู